สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงค์พาพี่น้องมาชมสวนอีกค่ะ ชมสวนบอนค่ะพี่น้องบอนกระดาษจ้า บอนกระดาษด่างนะคะเนาะ ใบด่างเนาะ เหลือง เหลืองเขียวค่ะพี่น้อง อืม เริ่มจะออกเหลืองแล้ว นะคะ ก็มีอีกหลายๆต้นจ้ะ มีอีกหลายๆต้นยังไม่ออกเหลืองเท่าไหร่ แล้วก็จะมีบอน มีบอนขาวลาวาจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ นี่ขาวลาวาค่ะพี่น้องนี่ จ้ะเบิ่งเงาเขาเนาะค่ะเนาะ เงาเขาจะออกเป็นสีแดงก้านเขาออกแดงค่ะพี่น้องขาวลาวานี่ค่ะ จ้ะ ชื่อภาษาอังกฤษก็จะออกเป็นไวท์ลาวาเนาะจ้ะ ที่อ่านดูเบิ่งจ้ะพี่น้อง คือว่าขาวลาวาแต่ว่าตรงกลางเป็นสีเป็นสีออกม่วงอ่อนค่ะพี่น้องนะ กระดูก กระดูกเขาออกเป็นสี นี่จ้ะ เป็นสีม่วงอ่อน ตอนแรกเป็นสีเหลืองนะ แล้วทีนี้ออกเป็นสีม่วงอ่อนละตรงใจกลาง ใจกลางนี้ก็จะเป็นสีม่วง นี่เป็นสีม่วงค่ะพี่น้อง อืมใบไม่ได้แยกนะคะเนาะใบติดไปเลยนี่ สีสวยค่ะ นี่คือขาวลาวาจ้ะ อืม มีกอเดียวค่ะอยู่นี่มีกอเดียวเห็นกอเดียวจ้ะนั่น จ้ะพี่น้อง กอแต่ว่ากอใหญ่เออสองกอติดกันนะคะเนาะนี่ นี่จ้ะ มีสองกอติดกัน ก้านเขาออกแดงจ้ะ นี่ค่ะเห็นไหม สวยงามค่ะ ขาวลาวา กับบอนกระดาษค่ะ นี่นะจ๊ะ พี่น้อง นี่ก็คือบอนกระดาษจ้ะ บอนกระดาษก็เริ่มจะออกเหลืองแล้วล่ะ นะคะ เริ่มมีสีเหลืองแล้ว อืม แต่ว่ามันยังไม่เห็นทุกใบนะ ยังไม่ออกเหลืองทุกใบ แต่ใบนี้ออกเหลืองแล้วนี่ นี่พี่น้อง นี่เบิ้งค่ะพี่น้องนี่ ออกเหลืองแล้วนี่ ด่างเหลืองนะคะเนาะ เขียว เขียวด่างเหลืองค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายนงเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามยายนงไว้เด้อ ขอบคุณค่ะ